ตอนนี้คือเป็นการทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินซึ่งเชื่อว่าเป็นที่ที่ทางฮามาสเนี่ย หลบซ่อนอยู่แต่ว่าผลกระทบเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในกาซาด้วยเช่นเดียวกันนะ โดยเฉพาะเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมก็คือการมีการทิ้งระเบิดลงที่โรงพยาบาลในกาซานะครับซึ่งอยู่ทางตอนใต้ซึ่งทาง ทางการอิสราเอลเนี่ยแนะนำให้ชาวปาเลสไตน์ในกาซาย้ายไปอยู่ทางใต้เพราะเขาจะโจมตีทางเหนือแต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ซึ่งเป็นที่พักพิงของผู้ป่วยและผู้ ลี้ภัยนะครับถูกถล่มมีคนเสียชีวิตเนี่ย ครึ่งพันคนเลยนะประมาณ สี่ถึงห้าร้อย รายเลยทีเดียว เรียกว่าทำให้เกิดกระแสประท้วงนะครับตอนแรกเนี่ยคนเห็นใจอิสราเอลแต่ตอนหลังเนี่ยนะหลายๆประเทศก็มีการประท้วงและเรียกร้องความเรียกว่ามนุษยธรรมให้กับชาวปาเลสไตน์ในกาซานะบอกว่าอิสราเอลเนี่ยทำเกินไปหรือเปล่านะฮะเรียกว่า เนี่ยกระแสมีการ ต่อต้านทางอิสราเอลก็มากขึ้นโดยเฉพาะ พี่น้องชาวมุสลิมในในหลายประเทศในบ้านเราก็มีการประท้วงเช่นเดียวกันครับซึ่งก็ถามว่าตกลงแล้วการระเบิดโรงพยาบาลครั้งนั้นเนี่ยฝีมือของใครตอนนี้นะฮะณตอนนี้วันที่ พุธที่ยี่สิบห้าตุลาคมก็ยังไม่มีบทสรุปที่แน่ชัดว่าตกลงเป็นฝีมือใครกันแน่นะทาง ฝ่ายฮามาสก็บอกเนี่ยมันต้องเป็นฝีมือของอิสราเอลแน่นอนเพราะประกาศแล้วว่าจะโจมตีนะครับแต่ทางอิสราเอลก็บอกว่า จากการตรวจสอบแล้วของทางฝั่งอิสราเอลเพราะว่าเป็นระเบิดนะขีปนาวุธที่ยิงมาทางฝั่ง ฮามาสนั่นเองนะมาจากกาซาแต่ตกก่อนแล้วไปโดน หล่นลงทางโรงพยาบาลนั่นเองซึ่งในท่ามกลางความไม่คลุมเครือในเรื่องที่มาของระเบิดเนี่ยก็มีการอ้างหลายๆกระแสนะมีทั้งบอกว่า เป็นของอิสราเอลและเป็นของทางฝั่งกาซาไปดูข้ออ้างแรกก่อนนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นโพสต์ของเว็บไซต์ภาษาอาหรับของ ไอ ดี เอฟ หรือกองกำลังป้องกันของอิสราเอล อ่าเขาบอกว่า อันนี้เขาแชร์เลยนะบอกว่ายอมรับนะว่าระเบิดที่ทิ้งลงไปที่โรงพยาบาลในกาซาเนี่ย มาจากฝั่งของอิสราเอลนั่นเองนะครับเพราะบอกว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ย ปราศจากเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ บุคลากรทางการแพทย์ก็น้อยนะครับก็เลยมีการตัดสินใจระเบิดซะเลยนะฮะเพื่อเป็นการเรียกว่าการุณฆาตให้กับ ผู้ป่วยนะครับโอ้โหถ้าเป็นจริงนี่คือไปตัดสินชีวิตคนอื่นแบบนี้เลยนะฮะเรียกว่าเป็นอะไรที่ นะ น่าเป็นข้ออ้างที่น่ากลัวมากนะครับซึ่ง สุดท้ายพอมีการแชร์ข้อนี้มานะครับ คนที่ดูแลเว็บไซต์นี้นะครับ ก็คืออาวิเช่อาเดรนะเป็นผู้บัญชาการฝ่ายข่าวภาษาอาหรับ ที่ เว็บไซต์เนี่ยที่เขาอ่าเขาบอกเขาไม่เคยเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการโจมตีโรงพยาบาลในกาซาแต่อย่างใดเลยนะแต่ตอนนี้ชื่อของเขาเนี่ยถูกไป เรียกว่าไปเผยแพร่เป็นข่าวปลอมไปหมดแล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจุดสังเกตเดี๋ยวไปดูโพสต์ก่อนนะที่ผมวงไว้สีแดงนี่คือเป็นโลโก้นะครับ เป็นรูปดาบแล้วก็มีเหมือนช่อนะฮะ ใบไม้อยู่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ ใช้ในเพจต่างๆของทาง ไอ ดี เอฟ หรือกองกำลังป้องกันตัวเองของอิสราเอลนั่นเองอันนี้ก็เป็นเพจภาษาฮิบรู ภาษาอังกฤษอันนี้เป็นเพจภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นเพจภาษาอาหรับก็ใช้โลโก้แบบเดียวกัน ซึ่งข้อความที่โพสต์นี่ก็มีโลโก้คล้ายๆกัน แต่นะครับไปดูเพจของ ฝ่ายข่าวภาษาอาหรับนะของ ไอ ดี เอฟ ซึ่งทางอาวิเชอาเดเนี่ยเป็นคนดูแล เขาไม่ได้ใช้โลโก้นี้นะเขาใช้รูปเขาเองครับเป็นโปรไฟล์และที่สำคัญก็คือมีการติ๊กถูกด้วย แต่ข้อความที่แชร์เนี่ยไม่มีนะครับ ก็คือเป็นหลักฐานเลยว่ามีการปลอมแปลงขึ้นมาคือ นะมันจะทำเหมือนนะแต่ว่าเอาโลโก้เข้ามาใช้แต่ไม่ได้ดูเลยว่าถ้าเป็นเพจ Facebook ภาษาอาหรับของ ไอ ดี เอฟ เนี่ยเขาไม่ได้ใช้โลโก้นี้นะครับเขาใช้หน้าโปรไฟล์นั่นเองก็ยืนยันว่าเนี่ยเป็นการพยายามปลอมแปลงแล้วเป็นการกล่าวโทษนะว่าเป็นฝีมือของทางฝ่ายอิสราเอลนะครับก็คือหลักฐานยืนยันแล้วว่าเป็นเพจปลอมนั่นเองนะที่เผยแพร่ข่าวนี้ มาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นการเผยแพร่ของนะเป็นบัญชี X นะครับหรือ Twitter ของคนที่ชื่อว่า ฟาริดาข่านเขาอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวอัลจาซีรานะก็เป็นสำนักข่าวของที่สนับสนุน ของเป็น ค่อนข้างเป็นกระบอกเสียงของฝั่งโลกอาหรับนั่นเองเขาบอกเนี่ยเขาเป็นนักข่าวของ อัลจาซีราแล้ววันนั้นที่เกิดเหตุนะครับมีการยิงถล่ม โรงพยาบาลในกาซาที่คานยูนิสเขาอยู่ที่นั่นนะแต่เขาเห็นกับตาเลยนะว่า ระเบิดนะขีปนาวุธที่ใช้เนี่ยก็คือชื่อว่า ไอยัสสองห้าศูนย์อันนี้เป็นของฮามาสชัดเจนเขาเห็นกับตาแล้วถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับ เนี่ยอัลจาซีราเนี่ยแม้เขาจะทำงานอยู่ที่นี่เขาบอกนะเขาอ้างว่าเนี่ยพยายามจะปกปิดเรื่องเหล่านี้ไม่ให้ชาวโลกรู้เนี่ยเขาเหมือนพยายามเป็น whistleblower นะก็คือเอาข้อเท็จเอาข้อเท็จจริงมาเปิดเผยนะครับ ซึ่งก็ต้องไปสอบถามเลยว่าอัลจาซีราว่าคนคนนี้เป็นใครอัลจาซีรา ก็อันเนี้ยตอนแรกก่อนเนี่ยพอเขาทวีตออกมาเนี่ย คนก็ไปแชร์กันเลยเนี่ยว่าเป็นเรื่องจริงนะแม้แต่นักข่าวอัลจาซีรายังเอาข้อเท็จจริงมาเปิดเผยว่ามีการพยายามปกปิดข้อเท็จจริงอยู่ อัลจาซีราก็เลยไม่อยู่ไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้ก็เลยต้องมาบอกว่า ว่าแอด ฟาริกาข่านเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันกับอัลจาซีราเลยนะแล้วคนคนนี้ ไม่มีการจ้างนะคนที่ชื่อ ฟาริคาฟาริลาข่านเนี่ย มาเป็นผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดดังนั้นการอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ย เขาก็ยืนยันว่าไม่เป็นจริง ซึ่งทางผู้ตรวจสอบเขาก็ไปดูว่าตกลงบัญชีเนี้ยมาอย่างไงเขาบอกว่า เอ่อเริ่มต้นครั้งแรกเดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบสามก็ไม่นานมานี้แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือสถานที่ที่เขาสร้างเนี่ยอยู่ที่กาตาร์ซึ่งก็เป็นสำนักงานใหญ่ของ ทาง อัลจาซีรานั่นเองนะ แต่พอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยว่า เคยมีการตีพิมพ์นะรายงานข่าวของคนที่ชื่อฟอริดาข่านไหมในอัลจาซีราก็ไม่พบนะว่ามีคนชื่อนี้รายงานข่าวให้กับสำนักข่าวนี้แต่อย่างใด แล้วนี่ไปดูนะฮะก็มีเหมือนผู้ นักสืบนะโซเชียลนะเขาก็ไปดูนะบอกว่าคนคนนี้น่าจะมาจากอินเดียนะฮะ เขาเคยโพสต์อะไรเกี่ยวกับการเมืองของอินเดียมาก่อนนะครับแล้วมาปล่อยข่าวปลอมอันนี้ นะผมก็ลองเอาชื่อนี้ฟาริดาข่านไปโพสต์ มีบัญชีขึ้นมาเปลี่ยนเป็นนาเดียข่านแต่ว่าชื่อบัญชียังเหมือนเดิมอยู่นะแต่รูปก็เปลี่ยนไปแล้วคราวนี้สถานที่เปลี่ยนไปตุรกีแล้ว แต่ อาจจะเป็นบัญชีเดิมอยู่นะเริ่มเมื่อกันยายนปีสองพันยี่สิบสาม ก็คือสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาไม่ใช่นักข่าวของอัลจาซีราแน่นอน นี่ก็เลยเรียกว่ามีการเรียกว่าเผยเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับเหตุการณ์ การระเบิดโรงพยาบาลของจากทั้งสองฝั่งเลยทั้งที่สนับสนุนปาเลสไตน์และสนับสนุนอิสราเอลนะ